สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอาชีกกอกนะคะ วันนี้วันพุธนะคะ วันพุธที่เท่าไหร่เนาะวันนี้ ที่สิบหรือสิบเอ็ด <laughs> ค่ะ ก็ตรงกับวันพุธนะคะ เราก็จะ โอ้มาจะเอา พัดลมแอนไปซ่อม ก็ลืมเลย ว่าจะเอาว่าจะเอาก็ไม่ได้เอา เมื่อคืนนะคะฝนแรงมากนะคะฝนตกแรงมาก เดี๋ยวย่าก็จะ ไปส่งนักเรียน ไปกับน้องปูนะคะ ไปเป็นเพื่อนน้องปู ค่ะ น้องปูบอกว่าเตรียมเลยต้องไปแต่เช้านะคะพอดี เขาก็ไม่ถนัดเรื่องขับรถด้วยนะคะ ก็ฝนตกด้วย เขาก็จะค่อยๆไป น้ำนะคะ มาดูน้ำมาดูน้ำ ไหลระบายออกไปด้าน นู่นนะคะ โอ้นกเขา เมื่อก่อนปลาก็จะวิ่งตามแถวนี้นะ เอฟ ซี เมื่อก่อนเนาะฝนแรงๆปลาก็จะวิ่งขึ้นมาทางโน้นนะคะ เอาก็เอาข้าวให้สองแสบก่อน ฝนตกเปียกหมดเลย โอ้ยเปียกหมดเลยไปไปไปเข้าไปเข้าไปลูกไป ไปไปไปเข้าไปเข้าไปมะเขือเข้ามะเขือมะเขือมะเขือ มันจะชอบลอยนะคะมะเขือ กับข้าวให้สองแสบก่อนสองตัวก่อน สองเพื่อนมาแล้วมามามา อ้าวปู ปูนาค่ะคือ มาจากไหนนี่ปู นั่น ปู มามากินข้าว มามะเขือมา มะเขือเร็วมะเขือ มาเร็ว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  วันนี้ เดี๋ยว โอ้ มา มาเขือมาเขือมา มาดิมานี่ มาดูปูมา มาดูปูแล้ว ปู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  ไปไหนแล้วปูน่ะไปไหนแล้วปู มาดูปูแล้ว ปูอยู่ไหนแล้ว ไปไหนแล้วปูนี่ไง ปูปู นี่ปูนี่นี่ นี่ <laughs> ล็อกกี้กลัวคือสิ่งนี้ บ๊ายบาย ออกมาจากไหนอ่ะ ไม่เอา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  ไม่เอาปล่อย มันไปเป็นลูก อ่ะ ไป ไปลงลงสระ ให้มันลงสระไปเลย ต้นผักหวานต้นติ้วนะคะก็ขึ้นแล้ว นู่น อ่ะอิ่มแล้ว อิ่มทั้งสองตัวแล้ว ได้แล้วกับข้าว สองตัวนี่ก็ให้แล้ว ไม่กินอันนั้น กินต้มเนื้อมาไป มามา มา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  มา ไม่เอา มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีรถบลบ
เออเขาอยู่รถเบิร์ มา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 อ่ะ อ่ะ มะเขือไป อ่ะนี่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 มะเขือมะเขือมะเขือนี่นี่นี่อ่ะ เร็วเลย มะเขือนี่นี่นี่ มะเขือมานี่ ป้าไอโอนเนี่ยเนาะ โอ้ ดอกมะเขือเอาแล้วบ่มน ดอกมะเขือเอาแล้วบ่ มันมีบานเอาแต่มันบานบ่ เอาไปเผื่อเผื่อไว้ สักโมงแล้วเหมียว
แวะซื้อไก่บ่ซื้อข้าวกินอยู่บ่
อันกินอันข้าวน่ะได้อยู่หันนะซื้อไหมมน
ช่วยเราซื้อเลี้ยงนะ
อืม
เพราะวันนี้น่าจะได้ทำทานก็เลยคิดว่าอะไรแต่อาจจะไม่ได้เลี้ยง
เออ บ่ เอาไปซื้อกินแต่พ้น ค่อยไปเฮาก็ได้ฝนตก ป้าฝนตกเมื่อคืนนะครับไม่มีหูมือนะมุนเนาะ
อืม มี
ลูกมาแล้วป้าน้ำมันมาจะสิเลย
มีค่อยค่อยค่อยได้ยินตั้งแต่ตอนตีห้าละ
อ่า
อันนอนซื้อก็จื้อก็ตื่นเฉยเลย
บ่ ตื่นบ่
นอนมีแล้วปั๊บยุ่งมันประมาณวีวีวีอยู่
ฝนเขาว่าไฟดับเฮามีหัวมือฮอดไฟดับ
ไฟดับตอนใด
มีหูแล้ว
ไฟดับบ่ซั่น เฮาไม่ได้หัวมือเพิ่นเลยเลย
มันมีหูแล้วก็ตื่นตีห้ามาคอยเลยรับกำลับไม่ได้เยอะ
บ่
ผ้าตีมันยุ่งอยู่
ตียุงยุงเฮาห้อง
เออวีวีนอนไม่ได้เลย
นั่นแหละมันละต้องมื้อแรกมื้อมื้อแรกนี้ต้องฉีดยากันยุงก่อนนะมนเนาะ ถ้ามันออกไป มื้อมื้อแรกนี้เขาเปิดไว้เปิดประตูไว้ก็ฉีดยากันยุงให้มันออกไป แล้วก็นอน ยุงอีหลีป้าบุน้ำเต็มเหือเต็มคันเลย น้ำเต็มไห้เต็มนา ฝนแห้งอีหลีโอ้ยายยายโนดแล้ววะคันฝนตกแห้งฮะค่อยสิไปตึกจะลุงแล้ววะน่ะ
ตึกอยู่สิเลย
จักน้ำอยู่สิเลยเราค่อยสิตึกจะลุงค่อยสิเอาปลาไปให้เจ้าเราวะ ปลาลายกระลายเท่าไรเราวะ เขาละได้มองตึกนี่ละนี่นี่ฝนตกแห้งแบบนี้ละ เขาละได้น้ำเขาไปตึก โซเฟอร์เราน้องปุ๊ เมื่อวานนี้เขาอันย่าเพิ่นเลยวะย่าขึ้นไปเฮินขึ้นไปเฮินเอ็ดฮันเอ็ดนี่ ลงมาเอาเขาไปรับเด็กน้อย ไปเบิดแล้ว
เมื่อวานเนี่ยบอก
เออ
ว่าก็บ่ได้บ่ข้อยก็บ่ได้บอกเจ้าพร้อมแล้วข้อยก็
เออนั่นแหละไปเลย
ไปแล้วละ ฝนตกเฮ็ดหยังละเฮาอันนี้
อืม
นาฬิกาปลุกเหรอ
นาฬิกาปลุก <laughs> พระเอกปลุกก่อน
ต้องปลุกช่วงห้านาที
<laughs> ปลุกทุกท่านเขามันนอนไม่หลับตีห้า <laughs> ตื่น
อ๋อพ่อโทรมา
บอกอ่ะ รับซะ